بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สุขสวัสดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้มีอีหม่าน มีศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับเคล็ดลับความสำเร็จ เคล็ดลับริสกีพอเพียงริสกีมากมาย จะทำยังไงกันดีนะครับ มันมีเคล็ดลับของมันนะครับซึ่ง รอซูลุลลอฮ์ซึ่งอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานบอกว่าวะมัยยัตตะกิลละฮ์ยะญะอัลละฮูมัครยะ วะยัรซุกฮุมินฮัยซุลายะห์ตะซิบ เคล็ดลับก็คือว่าวะมัยยัตตะกิลละฮ์ใครเกรงกลัวอัลลอฮ์นะครับการเกรงกลัวเนี่ยนะครับก็คือ ต้องมีศรัทธาอยู่แล้วนะครับอันดับที่หนึ่งก็ต้องมีอีหม่านประการที่หนึ่งเลยมีอีหม่านในอัลลอฮ์ มีการให้เตาฮีดต่ออัลลอฮ์ให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ที่สร้างเราให้ชีวิตกับเรา แล้วเราก็จะต้องกราบไหว้อัลลอฮ์เพียงองค์เดียวมีอะไรก็ขอต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียวมีอะไรก็มอบหมายต่ออัลลอฮ์องค์เดียวรักอัลลอฮ์องค์เดียวกลัวอัลลอฮ์องค์เดียว อันนี้เป็นประการที่หนึ่ง วะยัตตะกิลละห์แล้วก็ ยำเกรงอัลลอฮ์ยำเกรงอัลลอฮ์ด้วยการทำสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ นะครับออกห่างสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม นะคือตักวาอัตตักวาฮุอัลอิมติซาลุบินอาวามิรวะจิตนาบูอานินนาวาฮีทำสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้และทิ้งสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามมีสองอย่างมีสองประเด็นสองประการมีอีมานมีศรัทธานะครับแล้วก็มีตักวา เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะประทาน ริสกีเปิดประตูริสกีให้กับเราทั้งๆที่เราคิดว่าเราไม่น่าจะได้ก็ได้ วะมัยยัตตะกิลละฮ์ยะญะอัลละฮูมัครยาใครยำเกรงอัลลอฮ์ ศรัทธาและยำเกรงต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ทางออก ถ้าไปพบกับทางตันก็มีทางออก วะยัรซุกุมินไฮซุลายะสซิบแล้วก็ให้ทาให้ริสกีกับเขาแบบชนิดที่ว่าเขาคาดไม่ถึง นะครับ แล้วอีกอายะห์กุรอานอายะห์หนึ่งบอกว่า อีกอายะห์หนึ่งนะครับก็จะเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องของการอีหม่าน นะ วะลาอันนะอะฮลัลกุรออามานูวัตตะกาละฟะตะฮนาอะลัยฮิมบะเราะกาตุมินัสสมะถ้าเกิดกุรอไหนกลุ่มชนไหนตำบลไหนเมืองไหนอามานูศรัทธา นะครับนี่ก็คือเป็นเป็นหลักฐานของประเด็นแรกก็คือการศรัทธาอามานู เราอันนะอะฮลัลกุรออามานูวัตตะกาแล้วก็ยำเกรงด้วยละฟะตะฮนาอะลัยฮิมบะเราะกาตุมินัสสมะอัลลอฮ์ก็จะให้บารักัตจากฟากฟ้าเหนือ กับเขาหรือองค์กรเขาหรือกลุ่มชนของเขา เพราะนั้นเคล็ดลับของความสำเร็จหรือว่าเคล็ดลับของการดูดริสกีว่ากันง่ายดึงริสกีก็คือหนึ่งมีศรัทธา นะแล้วก็มีตักวา และการศรัทธานี่ก็ต้องศรัทธาจริงๆเนี่ยนะโดยเฉพาะจริงๆศรัทธาในเตาฮีดของอัลลอฮ์ทั้งสามประการนะครับก็คือรูบูบิยะห์ของอัลลอฮ์อูลูฮียะห์ของอัลลอฮ์และอัสมาวะซิฟาตของอัลลอฮ์ ศรัทธาครบถ้วนกระบวนความแล้วก็ตักวา ทำสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้งดเว้นสิ่งอัลลอฮ์ห้าม แล้วไม่ต้องกลัวครับไม่ว่าจะสถานการณ์ของประเทศจะเป็นอย่างไรธรรมชาติจะเป็นอย่างไร อะไรจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เราสามารถที่จะผ่าทางตันไปได้ด้วยอัลลอฮ์เป็นผู้ผ่าให้ นะครับและเราจะพบกับความสำเร็จในโลกนี้ไม่มีปัญหาแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับคือการ ผ่าวิกฤตในวันในในหลุมฝังศพหรือในอาลัมบารซักแล้วผ่าวิกฤตในโลกหน้าอาคิเราะห์อันนี้คือสิ่งสำคัญมาก พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพเวลาเราจะไปไหนเนี่ย เออเราก็กลัวว่าเราเราจะมีอะไรกินเราจะมีเงินที่ไหนไปใช้มีอะไรไปไหนไปใช้ เราจะอยู่ยังไงนะครับในประเทศที่เราจะไป แต่ทำไมเราไม่กลัวว่าเวลาเราตายไป เราจะอยู่ยังไง แล้วมันจะเป็นยังไง วันกิยามะฮ์เราจะเป็นยังไงเราจะอยู่ยังไงเราจะลำบากลำบนแค่ไหน ทำไมเราไม่คิดถึงตรงนั้นนะครับนี่คือคนส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้งั้นเราคิดถึงความลำบากในโลกหน้าเพื่อกลับมาพัฒนาการดำเนินชีวิตในดุนยาของเราให้สอดประสานสอดคล้องกับคำสั่งของอัลลอฮ์ แล้วเราจะพบกับความสุขทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์